สวัสดีครับบังวุดภูเก็ตครับผมอ่าวันนี้มาทางของงาน Shimano นะครับอ่าจะมาเห็น Shimano อันนี้ Shimano ตัวนี้มันก็เป็นรุ่นใหม่ ก็มากันเรื่อยๆ ตัวนี้ก็เป็นเป็น Force Master ปี สองพันยี่สิบ เบอร์ หกพัน นะครับ ใส่สาย พี หก อ่านี่ครับประมาณ หกร้อย เมตรนะครับ ซึ่งจะมาเล่าประวัติเรื่องของคันเบ็ดมากกว่า สมัยก่อนนะครับคือในครอบครัวผมหรือพ่อผมก็ตามก็ทำเป็นเรือประมงรอบน้ำลึกตกปลาขาย และก็พอเป็นช่วงหน้ามรสุมหมดเราก็จะทำทัวร์ตกปลา ซึ่งนะครับคันเบ็ดชนิดนี้เป็นคัน Shimano เมื่อ ยี่สิบกว่าปีที่แล้วนะครับ นะครับ มีกลุ่มนักตกปลารุ่นพี่นะครับ เคยมาเหมาเรือกันเลยตกปลาไปได้หลาย ๆ เที่ยวครับเขาก็ให้มาไว้ในเรือ นะครับ ชื่อพี่อาคมนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็มาเจอตัวเขาเป็นๆแล้วอ่าซึ่งทีนี้เจ้าของเดิมเขาคือคุณมาโนดนะครับ เป็นผู้ให้มาไว้ในเรือ สมัยนั้นชื่อเรือจะเป็นชื่อเรือโชคกนกขวัญนะครับ ถ้าเกิดนักตกปลารุ่นเก่าๆก็คือจะรู้จักในนามของเรือบางโชบ้านแหลมพันวา นี่ครับคันเมื่อ ยี่สิบกว่าปีที่แล้วนะครับ ผมให้ทางน้าปูเป้ชาโดครับบิวขึ้นมานี่ครับทำลายขึ้นมาใหม่นะครับ นี่ครับเป็นไกด์แต่เรื่องอุปกรณ์ตอนนี้ผมให้ทางสำนักชาโด modify ให้นะครับนี่ครับคันคันเมื่อ ยี่สิบกว่าปีที่แล้วนะครับต้องย้ำว่า ยี่สิบกว่าปีที่แล้ว ให้มันฟื้นขึ้นมาที่จะพร้อมใช้งาน ในทริปใหญ่ครั้งนี้นะครับนี่ครับไกด์วางไกด์มาเรียบร้อยครับนี่ครับ ถึงเพราะว่าตอนนี้ยุคกับยุคสมัยเปลี่ยนไป แต่ก่อนเราจะกลัวเรื่องของน้ำลึกนะครับน้ำลึกตะกัวใหญ่ แต่เดี๋ยวนี้เมื่อเรามีเทคโนโลยีเข้ามาช่วยนะครับ อ่าครับนี่ครับงาน เป็นระบบรอกไฟฟ้าก็คือไฟฟ้าเข้าถึงเองนะครับ อ่าเช่นผมก็จับคันจับรอกตัวนี้ครับเบอร์ หกพัน นะครับ ของทาง Shimano ซึ่งเป็นรอกนำเข้าโดยบริษัทหลักในประเทศไทยนะครับ สบายใจเรื่องของการดูแลได้อะไรนะครับ นี่ครับ Shimano Force Master ปี สองพันยี่สิบ นะครับ แล้วก็ด้าม แต่ตอนนี้ทีแรกว่าจะแปลงใช้เป็นตัวด้ามคันงอโค้งไว้เพื่อจะเสียบตา แต่ว่าคิดว่าอยากได้อารมณ์เวลาปลากัดเหยื่อครั้งแรกอ่าแล้วเราได้วัดได้ได้จูงมันก่อนนะพอปลาไม่สู้แล้วค่อยปักนะครับ เนี่ยก็มีเป็นทริปที่จะถึงนี้นะครับ ก็จะใช้อุปกรณ์ตัวนี้ เป็นตัวหนึ่งนะครับซึ่งผมจะมีหลาย ๆ ตัวเพราะว่าค่อนข้างคือนักตกปลาผมว่าไม่ใช่เฉพาะผมนะหรือรุ่นพี่ก็ตาม ก็จะมีอุปกรณ์ตกปลาหลากหลาย เพราะว่าเราเล่นหลายเกม แล้วก็เตรียมอุปกรณ์ไว้นะครับ เก็บเก็บเงินสะสมแล้วก็ค่อยซื้อนะครับ ซึ่งหลักๆแล้วนอกเหนือจากการทำเรื่องของจำหน่าย จี พี เอส Sounder ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์หลัก Simrad Garmin บี แอนด์ จี นะครับ เรื่องอุปกรณ์ตกปลาหรือเรือใช้งานต่าง ผมจะมีข้อมูลหลากหลายประเภทนำเสนอนะครับ เพราะว่าเน้นให้ข้อมูลที่มาจากหน้างานนะครับว่าการตกปลาบางท่านก็ชอบตกปลาต่างกัน แต่เป็นน้ำงานน้ำลึกนะครับ นานน้ำตื้น นะครับ ก็การปรับเซตเรื่องจอ จี พี เอส ทั่วไปที่ผมมีข้อมูลอยู่แล้วนั้น ผมก็จะมีความข้อมูลที่หลากหลาย แต่ในรอบนี้ นะครับมาทางเรื่องของไฟฟ้าเข้าถึง นะครับเราไม่ต้องห่วงแล้วกับเรื่องตะกั่วหนักเราไม่ต้องห่วงแล้ว กับน้ำลึกนะครับ เพียงแค่ว่าราคามันอาจจะแรงแต่ผมว่าเทคโนโลยีที่ใส่มาถือว่าคุ้มค่าราคาตอนนี้ที่บริษัทนำเข้ามาถือว่าราคาจับต้องได้แล้วนะครับ นี่ครับลักษณะอุปกรณ์นะครับ ก็จะมีทาง Shimano หรือไดว่าก็ตามนะครับอยู่ที่ความชอบนะครับเพราะเอกลักษณ์ในความเป็นแบรนด์ของแต่ละยี่ห้อนั้นผมว่ามันเด่นต่างกันอยู่ที่เราจะชอบว่าเราจะชอบเป็นอุปกรณ์ของทางสำนักไหนนะครับ ตอนนี้ผมก็อยากจะได้คันที่มาบิวตอนนี้ก็เตรียมอุปกรณ์เช่นคันชุดหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นคันของทางสำนักไดว่านะครับนี่ครับเป็นคันไฟฟ้านะครับ ตัวนี้จะใช้รอกขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็เป็นคันเพนนะครับที่ใช้กับงานรอกไฟฟ้าที่มีเวทที่แข็งนะครับ ซึ่งคันตัวของ ก็เลยนะครับผมว่าการตกปลายิ่งตอนนี้ครับยิ่งมีรอกไฟฟ้าขนาดเล็กอย่างที่ของทาง Shimano เพลราคาเริ่มต้นก็เร้าใจราคาไม่แรงนะครับถือว่าราคาไม่แรงเดี๋ยวต้องการข้อมูลสอบถามเพิ่มเติมค่อยโทรถามอีกทีเดี๋ยวผมจะแปะชื่อไว้ที่ต้นคลิปนะครับแล้วก็เบอร์โทรติดต่อนะครับ จ่ายทั้งที ผมส่วนตัวผมนะครับผมเลือกจ่ายแบบไม่เสี่ยงสวัสดีครับบังวุดภูเก็ตครับผม